อยู่เนี่ยกูคนเดียวไม่น่าไหวกูคนเดียวไม่น่าลงดัน story ช่วงนี้ไหวละ ไหนระหว่างที่รอมันไปดูตู้เฮ้ยบูมามาแล้วชมบูมามาแล้วบูมามาแล้วบูมารีบรีบสุ่มเลยสุ่ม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 ได้บูมา6ดาวเอ้ยกูอยากได้บูมากูไม่ต้องแกนตัวเมื่อกูได้บูมาแล้วโอเคโดยการวิวัฒนาการบูมาต้องใช้พวกนี้สุ่มอีกก็สุ่มอีกก็ได้วะนานๆทีมจะเข้ามาสุ่มให้หมดสุ่มให้หมดเพี้ยนเลยชมนานๆทีมมันจะเข้า สุ่มโอเคเพิ่มเวลให้บูมาโอเคกินพวกเดียวกันไปเด้อกินพวกเดียวกันไปเด้อไม่โคตรโหดร้ายซาดิสชม ผมเนี่ยคน online dating มาโอ้ฮีโร่แห่ง Roblox ครับฮีโร่แห่ง Roblox บอกเลยทาง Roblox ให้ Robux ฟรีแน่นอนโอเคเดี๋ยวไปวิวัฒนาการบูมาก่อนแป๊บหนึ่งนะผู้ชมนะเดี๋ยวไปวิวัฒนาการบูมาก่อนแป๊บหนึ่งเป็นลง story ธรรมดามันไม่นะมันไม่เฟี้ยวพอผู้ชมนะได้ซองขอบคุณสลับแล้วขอบคุณสลับใบ cover 4แฉกนะผู้ชมนะเดี๋ยวหน้ามึงได้แตกไป4แฉกเอ้ยขอเล่นเราเล่นผู้ชมเราเล่นมาแค่มุกอย่าไปซีเรียสมากถ้ามึงซีเรียสกูต่อยปากแตกเด้อมันต้องใช้ตัวเชี่ยอะไรบ้างดูหน่อยมันต้องใช้ตัวเชี่ยอะไรบ้าง มันต้องใช้ตัวเชี่ยอะไรบ้างในการวิวัฒนาการบูมาอยู่ไหนโอเคอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตัวเชี่ยอะไรบ้างในการวิวัฒนาการโอเคตัวเชี่ยนี่1ตัวแล้วก็ตัวเชี่ยนี่อีก1ตัวแล้วก็ตัวเชี่ยนี่อีก1ตัวอ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วก็ต้องมีบูมาอีก1ตัวอ้าว กูย่อยไปทิ้งหมดแล้วชิปหายผู้ชมกูย่อยทิ้งหมดกูไปย่อยทิ้งหมดแล้วเอ้ามึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกก็ไอ้ชิบหายเดี๋ยวไป summon เพิ่มก่อนเดี๋ยวไป summon เพิ่มก่อนกูนี่โอ้ยเสียเพชรเสียเพชรเสียเพชรเพิ่มมาเนี่ยโอ้ย
Nope.
ชิบหายละ ชิบหายผู้ชมชิบหายละชิบหายแล้วกูไม่มีตัวสูงกูไม่มีบูมาอีกตัวหนึ่งชิบหายผู้ชมพากูไปลงดันอยู่ดิพากูไปลงดันเอาเพชรหน่อยดิกูอยากกูเอาพากูไปลงดันเอาเพชรดิชิบหาย ใครก็ได้เอาพากูไปลงดันเอาเพชรดิ ใครก็ได้เอาพากูไปลงดันเอาเพชรดิกูถามกูบอกไอ้ชิบหายเร็วมึงมายังไอ้คนที่มันจะเล่นด้วยไหนวะสวัสดีครับพี่ผมขอรหัสหน่อยครับพี่ไม่ให้ครับแล้วไป อะไรล่ะ เพิ่งเจอคลิปสอนทำหน้าเปลี่ยน <laughs> สอนทำหน้าเหลี่ยมกีรีผมไม่มี <laughs> ผมไม่มี ผมโดนแฮ็กแล้วไงกูเป็นคนแฮ็กรหัสเองแล้วกูจะไม่ให้รหัสมึงคืนด้วย อ้าว แล้วคนยังหายไปไหนวะเฮ้ยมึงจะยืนเสพยาหาโพหามีคิมบ้ามานี่ใช่ไหม จะยืนเสพยาหาพ่อคุณแพงบ่ แม่นีโม่มินแม่นีโม่ขยับไม่ได้ แม่นีโม่ขยับไม่ได้ นีโม่ได้เจอนีโม่ได้เจออะไรวะนีโม่ได้เจอเชี่ยวะก็กินเลยว่ะนีโม่ได้เจอข้าวมันไก่เลยนีโม่เลยเก็บมากินเย่และนีโม่ก็ได้อยู่บนสวรรค์ไอ้ในโลกดิเชี่ยโง่ไอ้นรก ไอเวนบอยไอเวนบอยไอเวนบอยเชี่ยนะมึงด่ากูครับโคตรพ่อโคตรแม่ว่ากูไปทำเชี่ยอะไรมึงกูถามกูไปทำเชี่ยอะไรมึงฮะกูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงบ่กูถามมันด่าผมไอ้โชมันด่าผมอ่ะผมยังไม่ทำอะไรเขาเลยอ่ะพี่ เขาด่าผมแม่ เขาด่าผมอ่ะ เขาด่าผมแม่นิสัยเขานิสัยไม่ดีอ่ะแม่ แม่เขามีบูม่าเขามีโบม่าร่างสองอ่ะเขาเอามาแอคผมอ่ะ เขานิสัยไม่ดีเขาเป็นคนขี้อวดโอเคตอนนี้บูม่าผมเวลตันเรียบร้อยคุณผู้ชมนะแอคไปดิแอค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 ก่อนแอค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 ก่อนเนี่ยบูม่าผมเวลตันอิจฉาดิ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 เวลตันอ่ะกูเวลตันอ่ะบูม่ากูเวลตันอิจฉาดิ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  อิจฉาดิอิจฉาดิอิจฉาดิไอ้ มาเจอแสงจากหัวโล้นๆตก ตึกตายใช่มันตกตึกตายมึงมันโง่ป่ะวะมันโง่วะมึงมีกิจการที่ทำเงินได้เป็นล้านทำไมมึงโง่ได้ขนาดนี้วะมึงตกตึกตายนี่เวจิต้าจะแปลงร่างเป็นไสยกรนี่มันรับมึงแล้วไงฮะ บ้าบ่อยชายเป็นโรคอะไรวะฮะ บอกเลยแก๊งสาวกูป่าพวกนี้ได้สบายชมแม่ง damage เป็นหมื่นชมแล้วก็ตีรัวด้วยชม <laughs> เชื่อเนี่ยแค่หมื่นเองเหรอแค่หมื่นเองเหรอเชี่ยนี่กูไม่ได้มี unit ที่ damage เป็นล้านมึงร้อยชิบหายฮะ หมื่นแล้วไงหมื่นแล้วไงแต่หัวใจเต็มร้อยแล้วกันอ่ะ damage หมื่นมึงคิดว่าเฮ้ยมึงแบ่ง damage ให้กูบ้างดิ <laughs> มึงแบ่ง damage กูให้มาให้กูบ้างดิกูจะเก็บเพชรไอ้เชี่ยโง่กูจะเอา damage มึงมันสำหรับคนที่ดูวันพีซมันอ่านง่ายแต่กูไม่เคยดูวันพีซไงมันอ่านยากชิบหายชื่อคนเชี่ยว่าแม่งเป็นพระเจ้าด้วยเลยนะชื่อแบบนั้นอ่ะ ไม่เป็นพระเจ้าด้วยนะชื่อแบบนั้นอ่ะ ไม่กูคืออุจิวะมาดาระ <laughs> ไอ้ชี้ยมึงตีกันไปเลยมึงตีกันไปเลยมึงแย่งสำนักไปเลยมึงแย่งสำนักกันไปเลยมึงใช้เชี่ยอะไรมึงก็ใช้ไปเลยมึงตีเลย มึงแย่งมึงแย่งไปเลยมึงแย่งกันเลยมึงตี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 กันเลยเพื่อประลองว่าใครคืออุจิวะที่แท้จริง เร็วๆ กูมีเนตรไร้สาระเนตรในตำนาน <laughs> เนตรไร้สาระ เนตรนั่นแหละเนตรไร้สาระเนตรไร้สาระแล้วพระเจ้ามีเนตรอะไรบ้างพระเจ้ามีเนตรอะไรบ้างพระเจ้าจะมีพลังอะไรมาปราบ XDTV หรือและวีวองของเราพระเจ้าเร็วๆโชว์พลังของพระเจ้ากูดูอยู่ที่ไหนมึงมีเชี่ยอะไรบ้างมึงมีเชี่ยอะไรกับเขาบ้างใช่ไหมเร็วๆยูลูกของไอ้บอย damage ที่อธิบายไม่ได้เพราะฟันทีครึ่งจักรวาลหายเยส อันนั้น damage ระดับไซตามะ อันนั้น damage ระดับไซตามะแล้วไอ้เช่นนั้นอ่ะ กูสามารถใช้อ่านจันทราให้พระเจ้าหลับได้ไปล้านกี่ล้านปีวะน่ะโอ้ไม่อยากอ่านน้อยไปใช่ไหมพระเจ้าโอ้โดน combo กูโดน combo อีกแล้วโอ้โอ้ โอ้ โดนสาม combo โอ้เลือดตอนนี้เลือดผมกบปากเรียบร้อยผู้ชมตอนนี้เลือดผมกบปากเรียบร้อยแล้วผมกบปากเรียบร้อยกูอยากแบบฟันร่วงเลยแบบนี้อยากโดนอ่ะอยากโดนว่ะอยากโดนว่ะเลือดกบปากไม่พออยากโดนฟันร่วงเลยแบบนี้อยากโดนฟันร่วงเลยแบบนี้อยากโดนว่ะอยากโดนช้อนแกงว่ะนี่ damage กูเท่าไหร่กูดูหน่อย เชื่อ damage กู2 ล้าน ไม่อยากจะ act แล้วนะเออกู damage เยอะกว่าคนกู damage เยอะกว่าคนแบกอีกนะไหนดู damage ไหนดู damage คนแบกหน่อยไหนดู damage คนแบกหน่อยนะ88เองเหรอ อันนั้นเรียกสกิดครับไม่ได้เรียกโจมตีอันนั้นเรียกสกิดครับได้ว่าถ้า damage แค่นี้